สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อนะครับ กับหนุ่มหนองแหน Channel นะครับเนาะ มื้อนี้ได้แนวมาเล่นของเล่นใหม่ ไก่ครับ ซื้อไก่ไข่มาเฮ็ดคอก ก็บ่แม่นฟาร์มใหญ่เนาะพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับ พอได้เอาไว้ไปกินนะครับ ลงชุดแรกครับ 10 ตัวนะครับเนาะ 10 ตัวเป็นแม่ไก่สาวพร้อมไข่ ว่าซั่นเด้ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ นี่ไก่ตัวงามงาม โอ้โห กำลังกินหัวอาหารนะครับเนาะ ได้มามื้อนี้ครับ สดๆ ร้อนๆ ครับพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมารับชมเบิ่ง อันนี้ไก่ไข่นะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าช่วงแรกๆ นะครับ ก็น่าจะประมาณเป็นเดือนพุ้นล่ะ เพิ่นว่ากว่ามันจะไข่นะครับ กว่ามันจะไข่ เอาเบิ่งในคอกกันเลยครับ กว่ามันจะไข่ก็ประมาณเป็นเดือนละ แต่ว่าแม่สาวพร้อมไข่ก็ได้ เลี้ยงให้มันมาใหม่ๆ นะครับ เพิ่นบอกว่าให้มันกินน้ำซะก่อนแรกๆ หลังจากเอามาแล้ว 4 ชั่วโมงจั่งค่อยให้กิน อันนี้ก็ปาไปประมาณเกือบ 4 ชั่วโมงแล้วล่ะครับ เนาะ สี่บ่ มาตอนเกือบเที่ยงๆ นะครับเนาะ ผมก็ได้เอามาใส่คอกก็เลย ทีแรกว่าสิเอาแกลบมาใส่แต่หลายมื้อแล้ว บัดนี้เลยเพิ่งมาเอามาใส่ นี่ครับ เพื่อที่เอามาลองไข่เนาะครับเนาะ เพื่อที่บ่ให้มันแตก เพื่อพื้นมันนั่น พื้นมัน มันสิแข็ง เลยเอามาให้ พอให้มันย่างนิ่มๆ นำ บ่ให้มันได้เจ็บตีนนะครับ นี่ไก่ชุดนี้ครับ หนึ่งตัว 215 บาทนะครับเนาะ สั่ง 10 ตัวครับผม สั่ง 10 ตัวขึ้นไปครับ ขั้นต่ำ 10 ตัว เพิ่นมาส่งฟรีเนาะครับเนาะ นี่ มา 10 ตัว ลงชุดแรก ถ้า ก็เอา กะว่าเลี้ยงเอาไว้ถ้ากินครับผม บ่ได้กะว่าเอาไว้ถ้าขาย แต่ว่าถ้ากินบ่ทันก็สิได้ขายแหละพี่น้อง เอาลองเบิ่งถ้ามันสิโอเคเนาะครับเนาะ ถ้ามันสามารถสร้างรายได้ได้ก็สิลงเพิ่มอีกจัก 10 ตัว 20 ตัว เป็น 30 ตัวพอ บ่ต้องลงหลาย บ่ต้องเฮ็ดโพดครับผม มันสิโพด เฮาบ่เป็นฟาร์มใหญ่เพิ่นเนาะ นี่ แล้วก็อยู่ข้างกันก็เริ่มเฮ็ดเป็นแปลงผักครับผม อ้อมแล้วเรียบร้อย เพราะว่ากันงัวมาย่ำ อันนี้ก็เป็น มีหยังแน่นี่ ใบแมงลัก หรือว่าผักอีตู่บ้านเฮานี่ล่ะ แล้วก็อีหยังนี่ นี่ใบอีหยัง ผักแพว ผักแพว มีผักแพวนะครับเนาะ แล้วก็บักเขือ ทางนั้นที่ว่านี่ ขออภัย ขออภัยนี่อยู่นะครับเนาะ คุมอยู่ แล้วก็ฟากกันไปหั่นก็เป็นชะอมหรือผักขาบ้านเฮาครับผม แล้วก็ถัดกันไปหั่นก็เป็นใบกะเพรา ต้นกะเพรา กะเพราม่วงนะครับเนาะ มีสองต้น นี่ กะเพราม่วง แล้วก็ฟากกันไปอีกก็เป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วบักพริก ว่าสิลงบักพริกอีกอยู่เนาะ ว่าสิลงบักพริกอีกอยู่ นี่แหละครับ สวนเล็กๆ ของหนุ่มหนองแหนนะครับเนาะ มา มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาจอบเบิ่งน้องไก่นะครับ น้องไก่กำลังกินเหยื่อ โอ้ มันอยู่นำกันให้ออกไข่หลายๆ เลยล่ะ พอได้ค่าหัวอาหารเนาะครับเนาะ นี่ล่ะ เฮ็ดไปครับ ยามมีเวลาว่างนะครับ เอามา มันก็บ่แม่นสิเป็นภาระอิหยังมากมาย เฮาก็ได้ดูแลเขาไป พอได้กินไข่ เฮาเลี้ยงเขา เขาก็สิเลี้ยงเฮานั่นล่ะ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน สัตว์โลกเนาะครับ เป็นเพื่อนร่วมโลกกัน อย่างไก่นี่ก็เลย ตอนนี้บ่เฮ็ดหยังครับ ก็มีเลี้ยงงัวคือเก่า ยามมื้อแลง ตอนนี้เอาไปล่ามไว้อยู่ทุ่ง อยู่ท่งอยู่ท่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งน้องไก่ ไข่ครับ ผู้ใดสนใจครับ จั่งใดก็ทักมาที่เฟซบุ๊ก สุภชัย มั่งเมืองเนาะครับเนาะ เฟซบุ๊กสุภชัย มั่งเมือง เดี๋ยวจั่งใดผมสิทิ้งท้ายไว้อยู่ตรงคำอธิบายนะครับ ทางล่างลองจิ้มเข้าไปเบิ่งเฟซบุ๊ก นี่ผมสั่งเพิ่นมาคือกันล่ะพี่น้อง 215 บาท ส่งฟรีขั้นต่ำ 10 ตัวนะครับเนาะ โอ้ พอซื้ออยู่เลย แต่ว่าตอนนี้ลงทุนไป 2,100 นะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดมาเบิ่งว่าผลประกอบการมันสิตอบรับบ่ ตอบโจทย์บ่ จั่งใดจั่งคอยถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง ช่วงมันออก มันสิออกหลายบ่ ออกวันละหนึ่งใบ หรือว่าวันละกี่ใบ จั่งค่อยถ้ามาเบิ่งกัน อย่างบางมื้อก็มันอาจสิบ่ออกครับพี่น้อง แล้วแต่ภูมิอากาศ แล้วแต่ สภาวะแวดล้อมเนาะ รอบข้าง เพื่ออยู่ดีๆ ฟ้าฮ้อง หรือมันตกใจจั่งซี้ ไก่พวกนี้มันเป็นไก่หัวใจมันอันนี้จักหน่อย มันตกใจบางเทื่อช็อกตายก็มีเนาะ ตามที่ผมเคยได้ยินมาเด้ อันนี้ผมบ่ได้ไปศึกษาในอันนี้เด้ ในเอกสารที่ว่ามันอ้างอิงแน่ชัดเด้ครับ อันนี้ก็เคยได้ยินมาว่า เฮาเคาะอิหยังหรือเสียงดังๆ แฮงๆ ช็อกตายก็มี เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะครับ ครับผม แล้วมื้อนี้ก็มาพาเบิ่งน้องไก่นะครับ ได้มาใหม่นะครับเนาะ ครับผม เฮาก็หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปยาวๆ มาหลายมื้อเนาะครับเนาะ หลังจากที่เฮาบ่ได้ลงคลิปยาวๆ มาหลายมื้อแล้ว ผมก็เลยมาลงคลิปทักทายพี่ทักทายน้องนะครับ เอฟซีแฟนคลับหนุ่มหนองแหนสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ เพื่อว่า เออ อ้ายนี่มันไปไสคือเห็นเงียบๆ บ่เห็นลงคลิปลงหยัง ยังอยู่อยู่ครับ หรือว่าสิไปติดตามหนุ่มหนองแหนทางช่องทางติ๊กต็อกนะครับเนาะ หนุ่มออนไลน์พาเพลินนะครับเนาะ ลองค้นหาเบิ่ง ตอนนี้บางเทื่ออาจสิไปไลฟ์สดอยู่ทางพุ้นเนาะพี่น้อง อย่าเครียดเด้อทางพี้ พี่น้องทางพี้อย่าเครียด จั่งใดก็ฝากดูแลกันคือเก่าล่ะ ว่างๆ ก็คอมเมนต์ทักทายกันครับผม สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับผม คือเก่าคือเดิม ผมหนุ่มหนองแหน หนองแหนนะครับเนาะ ก็ขอฝากพี่น้องนะครับ ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ได้รับชมคลิปใหม่ๆ มีหยังก็คอมเมนต์ทักทายกันครับผมพี่น้อง บ่มีหยังหลายมื้อนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ